สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ สิบแปด เมษายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้ถือว่ามีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะปรับโหมดการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอลพรีเมราดิวิซิโอที่การากัวครับ วันนี้ครับจะโฟกัสไปที่ หนึ่ง คู่ที่น่าสนใจนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างมูนิซิปาลจาราปานะครับ เปิดบ้านพบกับเรอัลเอสเตลีครับ คู่นี้แรงจูงใจในการลงเล่นต้องบอกนะครับว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ เจ้าถิ่นมูนิซิปาลจาราปาเนี่ยผลงานช่วงหลังตกลงอย่างน่าใจหายนะครับ สี่ เกมหลังสุดเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ เกมรุกเนี่ยฝืดมากยิงได้เพียงแค่หนึ่งประตูนะครับ ตรงนี้ก็ผมมองนะครับว่าการที่พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟครับทำให้แรงมุ่งมั่นในการลงเล่นเนี่ยลดน้อยลงนะครับ แล้วก็แกนหลักหลายคนเนี่ยมีการถูกพักตัวนะครับ เนื่องจากต้องการเก็บไว้ที่การเล่นรอบเพลย์ออฟมากกว่านะครับ วันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางเรอัลเอสเตลีครับ ซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยอาจจะชวนดูน่าระเหี่ยใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากสถานการณ์แรงมุ่งมั่นนะครับ ต้องบอกว่าเรอัลเอสเตลีเนี่ยมีแรงจูงใจมากกว่านะครับ ปัจจุบันครับเรอัลเอสเตลีเนี่ยรั้งอยู่รองจ่าฝูงนะครับ มี สามสิบสอง แต้มครับ มีแต้มเท่ากับทางอันดับสามครับดีเลนเคนที่ สามสิบสอง แต้มเท่ากันนะครับ แต่ทางเอสเตลีเนี่ยมีประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับ ซึ่งทางลีกนิการากัวนะครับมีการตัดสินนะครับหากแต้มเท่ากันเนี่ยใช้ประตูได้เสีย ซึ่งตรงนี้ครับทางเรอัลเอสเตลีเนี่ยมีประตูได้เสียครับที่ดีกว่าทางดีเลนเคนเนี่ยเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับหากพวกเขาชนะเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงในการไปรอชิงกันครับ ตรงนี้ครับทำให้แรงมุ่งมั่นมากกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสถิติเก่ายามเจอกันนะครับทางเอสเตลีเนี่ยค่อนข้างคมอย่างชัดเจนนะครับ ห้า เกมหลังสุดครับที่ดวลกันเนี่ยเอสเตลีเอาชนะได้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้หนึ่งครับ แล้วก็เกมรุกเนี่ยยิงรวมกันถึง สิบแปด ประตู เพราะฉะนั้นวันนี้ครับแม้จะไปเยือนครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังไม่นิ่งครับ แต่ด้วยครับสถานการณ์ที่บังคับครับให้ชนะ แล้วก็กำแพงเนี่ยเปิดมาให้เป็นต่อที่ หนึ่ง เมตร ผมมองนะครับว่าทีมเยือนเนี่ยแรงมุ่งมั่นมากกว่าสถิติการเจอกันดีกว่า แล้วก็เกมรุกเด็ดขาดกว่าสุดท้าย มีการเอามาชนะตั้งไว้ครับ แล้วก็มีการเทเต็มด้วยการยิงขาดได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้เรอัลเอสเตเป็นต่อ หนึ่ง เมตร เชียร์ทางทีมเยือนครับเชื่อว่าสุดท้ายบุกมาชนะแล้วก็มีการเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์เรอัลเอสเตรีนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ